สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทานโรตีกันนะคะ ที่ร้านโรตีกลมอาติกะนะคะ เป็นโรตีที่มีหลากหลายเมนูมากเลยนะคะ วันนี้เราก็เลือกทานเป็นแบบนุ่มนะคะ แบบนุ่ม หนานุ่มฝอยทองนะคะ เมนูนี้ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ เขาก็จะทำแป้งแบบหนา แล้วก็จะมีรสชาตินุ่มที่จะไม่กรอบนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ด้วยฝอยทองอัดแน่นเลยนะคะ เดี๋ยวเขากำลังจะทอดนะคะ เราก็เลยเก็บคลิปในการที่ตอนที่เขาทอดมาฝากนะคะ เขาก็น่าจะใช้ไฟไม่แรงมากนะคะ เพราะว่าสังเกตแล้วเวลาทอดออกมาแล้วจะออกนิ่มนะคะ ไม่ได้กรอบ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะนำโรตีเมนูนี้นะคะ ไปใส่ อ่า โรยนมน้ำตาลต่อนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังเหลืองน่าทานเลยนะคะ ร้านนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆกับร้าน อ่า สุริยะบะหมี่กวางตุ้งนะคะ อยู่ตรงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เมนูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขากำลังหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อจะทำให้เราทานได้ง่ายขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะถามว่าจะโรยน้ำตาลด้วยไหม ถ้าเราจะโรยน้ำตาลเขาก็จะใส่นมน้อยหน่อย เขาก็จะโรยนมน้ำตาลนะคะ เมนูนี้ สี่สิบห้า บาทค่ะ อร่อยมากค่ะ